สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาอยุธยาแบบง่ายๆแบบไม่เปิดแมป นะคะแล้วก็มากินอะไรที่แบบ ง่ายๆคาเฟ่ง่ายๆชิลๆกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปทานร้านไหนนะคะ โรตีอินเดียนะคะทานกับมัสไม่ใช่มัสมั่นเอ่อแกงกะหรี่ไก่ค่ะแล้วนี่เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น กุ้ง อส่วนกรอบคุณแม่ชอบอันนี้มากอะไรนะคะ
ดี
อืม แล้วก็อันนี้เป็นอส่วนนุ่มของคุณพ่อนะคะ ฉันไม่สามารถต้านทานกับความหอมเหล่านี้ได้ค่ะ อืม
อร่อยจริง
อร่อยจริงของคุณแม่ก็มีนะคะ คุณแม่เป็นได้กินกระจับน้ำเชื่อมที่คุณแม่ชอบ
สับปะรด
ค่ะแล้วอะไรอีกคะมันอ๋อ
อร่อย
ของดิฉันก็จะมีทับทิมกรอบนะคะข้าวโพดถั่วแดงค่ะ
แล้วก็
ของคุณถั่วดะฮะ
สักลำ
เดี๋ยวก็มา นี่คุณผู้ชมดิฉันนะก็ไปจอดรถแล้วให้ลุงกับป้านะเดินมากันสองคนแล้วพอ
ไม่ใช่ลุงกับป้านะคะพ่อกับแม่ค่ะ
อ๋อพ่อกับแม่ค่ะแล้วฉันก็หาพ่อกับแม่ไม่เจอพนักงานก็เลยบอกว่า ลุงกับป้าเดินไปท้ายท้ายร้านแล้วอ่ะคือโต๊ะสุดท้ายของร้านยาวที่สุดแล้ว ก็ได้วิวนี้ค่ะ อ่าเพราะอะไรนะคะคุณแม่คุณแม่ทำไมถึงเลือกตรงนี้นะเพราะดิฉันบอกว่าอะไรนะ
ร่มเคยจะดูแม่น้ำไงแล้วก็ร่มดีด้วยต้นไม้ใหญ่
อืม อืมนะคะไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อน มีลมลมชายน้ำด้วย
สวยจริงๆดิฉันชอบที่สุดค่ะร้านนี้ค่ะ เงียบสงบยกเว้นดิฉันเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันนะคะก็ถามน้องว่าน้อง อันนี้แม่น้ำอะไรคะป่าสักป่ะน้องบอกว่าไม่ใช่ค่ะพี่แม่น้ำเจ้าพระยา ก็เลยบอกน้องไปว่าโหพี่เข้าใจว่าเป็นป่าสักมาสามปี เป็นร้านที่ดิฉันรักที่สุดค่ะ Summer House นะคะ ไปดูขนมกัน
อะไรนะที่ร้านนะ
ครัวซองพุดดิ้งนะคะมันเป็นงานอาร์ตค่ะคุณพ่อนึกว่าจานเปื้อนอะไร งานอาร์ตค่ะครัวซองพุดดิ้งค่ะ ก็มีคลอดครีม
ที่ อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ ว้าวน่าทานทีรามิสุมอคค่าใช่ไหมคะ ขอบคุณครับ
กาแฟกาแฟใส่ผสมไอ้
เข้มข้นมากๆ เข้มข้นสุดๆไปเลย
ฉันนึกว่าแกส่องอะไรครัวซองอะไรแกบอก
ก็นี่ไงครัวซองมาพุดดิ้ง
เขาเรียกครัวซอง
ครัวซองพุดดิ้งไง
ไอ้นั่นก็ครัวซอง
ไอ้ไหน
ที่เราไปนู่นก็ที่เป็น